พี่น้องพรุ่งนี้จะไปแจกที่วัดค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูนะคะมีอะไร มีอะไร เนี่ย ชาเขียวก็มีค่ะพี่น้องค่ะ ชาเขียวจ้าอันนี้ก็ น้ำลำไย น้ำลำไยด้วยนะคะพี่น้องคะเนี่ย นี่นี่น้ำแก๊กฮวยเมื่อกี้ค่ะ น้ำลำไยน้ำแก๊กฮวยแล้วก็มีน้ำชาเขียวนะคะนี่ค่ะ นี่แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น น้ำลำไยมั้งคะ น่าจะใช่น้ำลำไย ก็มาดู มี น้ำลำไยนี่ชาเขียวอันนี้แค่ฮวยจ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเอาไปแจกที่วัดนะคะทำบุญกับพรุ่งนี้ค่ะ รังใหญ่มากพี่น้องคะ
หลายแซ่บหลาย
เดี๋ยวเจอกันที่วัดนะคะพรุ่งนี้ เนี่ยพรุ่งนี้แม่น้องโบจะไปแจกของที่วัดนะคะ แต่พรุ่งนี้เราไปเจอกันที่วัดนะคะ ทำบุญเสร็จแล้วก็จะ ลงมาแจกของ เนาะค่ะ
หรือไฟที่ต้องชอบตีน
ปิดไว้ก่อนนะคะพี่น้องคะเพราะว่า เดี๋ยวมันจะ ละลายแล้วมันจะ ของจะเสียเนาะค่ะเนาะ น้ำแข็งของน้ำแข็ง
มาทีหลังมาทีหลังรอดเยอะๆหน่อย
เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปแจกกันนะคะที่วัดเดี๋ยวเจอกันที่วัดค่ะพี่น้องค่ะ มากับเจ๊
อะไรครับเนี่ย ยายกินไม่ได้ แค่ไหนแค่นั้น
นี่คือมาแจกน้ำนะคะ อันนี้น้ำแก๊กฮวยแล้วก็มีน้ำลำไยจ้าแล้วก็ มีชาเขียว นี่คนแจกก็คือนอนสองคน เจ๊กับพี่หนูจ้ามามาพี่น้อง เข้าข้างในเลยค่ะคุณเจ๊
เข้ามาข้างในดิ ไม่เข้ามาแจกข้างในด้วยกันทำบุญเร็ว
มาพี่พี่
ไม่มีผ้าเช็ดโต๊ะเนาะ
ไม่ได้เอามา
เดี๋ยวลงมาหยิบก็ได้ จะหมดก่อนนะ
น้ำอะไรแล้วกัน
ชาเขียวเก๊กฮวยลำไยค่ะ
นี่คือเจ๊จ้าเจ๊มาแจก
ชาเขียวลำไยเก๊กฮวย
จ้าหยิบมาเลยจ้า
ขอบคุณค่ะ อันนี้อะไรคะ ลำไย
ลำไยค่ะ
ไอ้เขาไหนหัวหมูนะรับทุกไป
แจกค่ะลุง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เออพี่พี่ลืมพี่
ชาเขียวค่ะ
แจกน้ำที่วัดจ้าทำบุญเสร็จแล้วก็มาแจกน้ำค่ะ
หยิบได้เลยนะคะแจกฟรีค่ะไว้กับลำไยนะคะ
อันนี้น้ำอะไรคะ
เค้กฮวยจ้าอันนี้ลำไยจ้า
เลยค่ะหยิบได้เลยค่ะลูก ลำไยกับ
หยิบเลยจ้าแจกฟรีจ้า อันนี้ลำไยอันนี้เค้กฮวยค่ะลูก
เค้กฮวยค่ะ ชาเขียว
จ้าด้วย
หยิบเลยค่ะ
เราวันใน วันในเอ่อทอดกฐินน่ะเยี่ยงเลยของป้า
อันไหน
วันทอดกฐินวันที่แปด
เดือนนี้เหรออ๋อ
ขาดการเลี้ยงอะไรก็บอกได้นะ
จ้า
เอาเอา
เดี๋ยวบอก
ควรเอาควรเอาน้ำแน่
น้ำเก๊กฮวยค่ะ
เอาไง
ขอควรนะเขาแจกแล้ว
เดี๋ยวเบิร์ดเลยน้ำชาเขียวแซ่บ น้องเฟิร์นน้องเฟิร์น น้องเฟิร์นก็หยิบแล้ว มามา
น้ำอะไรครับเนี่ย
ไอ้นี่เค้กฮวยค่ะ บอหยอกเนาะบอหยอกสาวลินจ้า เอาเลยจ้า
แจกฟรี
เค้กฮวยจ้า อุ้ย เอาสิคะคุณน้อง แจกฟรีค่ะ
ฟรีค่ะจะหมด
เอาสิคะคุณน้อง
จะหมดแล้วค่ะ
น้ำอะไร
อันนี้เค้กฮวยจ้า
ได้เลยค่ะคนละขวดได้เลยค่ะชาเขียวค่ะ เขียวนมสด
เอาเลยจ้าหนูเอาอะไรลูกเอาอะไรลูกหยิบเอาเลยค่ะ จ้า เก๊กฮวยจ้าป้าเอาเลยน้ำเก๊กฮวยจ้า จ้า
หมดแล้วค่ะมีแค่นี้ค่ะ
เอาเลยจ้า แจกน้ำเก๊กฮวย แจกค่ะป้าเอาเลยค่ะแจกฟรีจ้า
ค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
หมดแล้วจะหมดแล้ว
อืมแป๊บเดียวขายดี
ค่ะ
น้ำค่ะน้ำค่ะ น้ำแก๊กห้วยลูกเอา เอาไหมครับ
ป้าคะแกคุยไหมคะป้า
<laughs>
ให้ใครบ้าง ให้เขาลงมาน้องเอาไปเป็นสิบขวดแล้วอะกลับบ้าน
อืม อ่าแจกแจก
ค่ะแล้วหนูใส่ให้นะคะ หมดแล้วค่ะขวดสุดท้ายจ้า
อ่าคุณยายเอาน้ำไหมคะคุณยาย น้ำแก๊กฮวยจ้า
ขวดสุดท้ายแล้วค่ะ
โอ้ยได้ให้คุณยายจ้า สาธุคุณยายค่ะอายุมั่นขวัญยืนเหมือนคุณยายนะคะ นะ <laughs> อืม
หมดแล้วค่ะไม่พอแจก
หมดแล้วค่ะคุณป้าขายรีบขายดีจ้า
แล้วเดี๋ยวก็ไปโรงพยาบาล
นี่ทำไมสวยจังเนี่ย โอ้ย คนไรสวยไปหมด <laughs> ลงมาหมดแล้วค่ะ
ยังไม่พอเลย พันขวดยังไม่พอเลย
หมดแล้วแป๊บเดียว ไม่ทันหายใจ ไปไหนคะ
เดี๋ยวแต่มาถ่ายรูปรวมกันพี่หนูพี่หนูมากับแม่
มามาอ้าว อยู่ข้างหลังได้ไหมคนไม่สวยอ่ะ เปิ้ล มานี่ มานี่ เดี๋ยวให้เปิ้ลก่อน ว้าย <laughs> ปิดยังกล้องแล้วเนี่ย แจกของหมดแล้วค่ะพี่น้องกลับแล้วค่ะ สำหรับ